พาดมักเซอรี่ แดดบ่แดดก็เบิ่งเอาเด้อผู้ขาเอ้ย
บ่ายสอง
ว่ามันบ้านเฮาเอิ้นหมากหยังเฮาที่หมากหยังหมากลูกพรุนบ่บ้านเฮาเอิ้นนะ
บอมัสลีนี่แหละ
หมากเซอรี่บ่อันที่เขาขายเป็นกระป๋องนั่นแหม
หืม
<laughs> ที่หมากองุ่นตากแห้งอัน
อ๋อ
อันมาเบิ่งหมากเซอรี่ตากแห้งอันนี้
ตาขาดต้นเลย
<laughs> ตากคาต้นเลยแดดบ่แดดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ
เลซินรูซิน
เนาะ <laughs> รูซีน บ่มีหน่วยบ่มีหน่วยสดให้กินจักหน่วยเลยแห้งคัก
ได้เลย
อุตส่าห์พากัน
เอาแบบ
อุตส่าห์พากันปีนเขาขึ้นมา
แบบแห้งกำกึ่งกำกึ่งนะพี่ อืม
เอาถึงบ่ งาเทิงกันน้องยังอยู่เอาได้บ่ <coughs> งาเทิงขึ้นไปอีกนั่น
กึ่งแห้งกึ่งกึ่งแห้งกึ่งนั่นอ่ะพี่คำหามอ่ะ ไม่มีแต่มะขามหรอกคำหามอ่ะ อันนี้
แห้งว่ามันตาก <laughs> มันตากไว้ได้สิบแดด
แห้ง